อะไรนะถั่วเขียวหรือถั่วเหลือง
เขียว นี่ไง
มึงอย่ามาโกหกกูมันเป็นสีเหลือง
มันเป็นถั่วเขียวเนี่ยเขาเขียนว่าถั่วเขียว
มันเป็นสีเหลือง
ถั่วเหลืองมันสิเป็นเม็ดใหญ่ๆเขาไว้ต้มน้ำเต้าหู้
อันนี้ถั่วเหลือง ไม่สีเหลือง
มันเป็นถั่วเขียว
ที่มันทำกับขนมขี้มูกนะ
ใช่มันเป็นถั่วเขียว
ถั่วเหลือง
มันเปลือกมันเป็นสีเขียวข้างในมันเป็นสีเหลือง มึงเห็นถั่วงอกบ่เอามึงเคยเห็นถั่วงอกงามมันไงขึ้นมาบ่
ถั่วงอกสีเขียว
ไม่ตอนที่มัน
มันเป็นสีถั่วงอกมันคือถั่วเขียวถั่วเขียวมันจะงอกเป็นถั่วงอก
นั่นแหละมันจะพอปลายๆมันจะเป็นเหลืองๆเคยเห็นไหม
เออแต่ตอนเป็นเม็ดเป็นสีเขียวไงก็เป็นคือถั่วเขียว
เอาก็ใช่ไงกูก็บอกว่าถั่วเขียวอันเนี้ยถั่วเขียว
อันนี้มันไม่ใช่ถั่วเขียวอันนี้มันเป็นถั่วสีเหลือง
ไอ้ถั่วเหลืองถั่วเหลือง ถั่วเหลืองจ้าถั่วเหลือง สัตว์
แม่นบ่ถั่วเหลืองมันต้องเป็นถั่วเหลืองแหละ
มึงไม่เป็นเหมือนนี่เลยอะ
ถั่วเหลือง
มึงเนี่ยนะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาซื้อวัตถุดิบกันนะคะ ในการทำขนมไดฟูกุ กับ เบรน เราจะทำไส้ชาเขียวนะคะเราหาชาเขียวไม่เจอ
แต่ค่ะตอนนี้กำลังหาชาเขียวยังหาไม่เจอเลยนะ
ชาเขียวมันต้องใช้ชาเขียวแบบ เฮ้ยเห็นแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรอันนี้อยากกินเอง ชอบ
อันนี้อร่อย มันเป็นนม
มึงไม่ซื้ออันถูกอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ไม่ทำไมมันแพงจังเลยวะ
พวกผงอ่ะแพงใช่
นี่เด็79 74 บาท
มันเป็นอันนั้นมันไม่ใช่ผง นี่มีแค่อันนี้
เราก็คั้นเอาน้ำมันไง นี่จักบาทอันนี้จักบาท
กูเห็นแล้วอันนี้อะไร อันนี้อะไรถูกจริงประหยัดจริง <laughs> กูเห็นแล้ว
เนี่ยเออ
ก็เดี๋ยวแล้ว
34 บาท
ใช่ไหมอันนี้
เอาแค่กลิ่นก็พอไม่ได้เอารสชาติอะไรมากมาย
ได้แล้วนะคะ
นี่ของชาเขียว ได้แล้วเหลืออะไรอีก แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าได้แล้ว
อ่า อันพวกยาธัญพืชอ่ะน่าจะอยู่ตรงนู้น30 กว่าบาท ได้แล้วนะคะวัตถุดิบครบหรือยังน้ำตาลมีอยู่ใช่ปะ มีแป้ง
น้ำตาล
ข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าแป้ง
ซื้อไปด้วยเลย
ฮะซื้อไปด้วยเลยนะ
มันต้องใช้เยอะไหม
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ก็ไปซื้อใหม่เลย เห็นเส้น
อยากกินหมู กินย่างหมู
อีกทีสิ
อยากกินย่างหมู <laughs> แต่ลดหุ่นไหม
กินย่างหมูลดหุ่น
ใช่ ไม่ก็ให้โอกาสตัวเองหนึ่งวันไงแบบฟรีวันนี้ พี่เดตัดภาพไปคือเหนียงอยู่นี่พันกันอยู่ เออทำไมอยู่เนี่ยมันไม่มีเส้นแบบอยากกินเส้นแบบ
ไปเคียงหมู
คนจีนอ่ะที่มันเป็นแบบกรุบ เออใช่ไหมเส้นใสๆใหญ่ๆอ่ะเออ
ใสๆใช่ไหม
มันมีเปล่าวะ
อยากกินเส้นใสๆใสๆบ้านเฮาก็ใกล้เคียงสุดกับวุ้นเส้นนี่แหล้ว ใสๆแหม
ไม่มีเส้นใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยสั่งมาแล้วก็ค่อยมาทำแบบอันนี้ เออก็เห็นขนมตานี้อยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ขนมมโนราแหม
น้องแน่น้องหลามนุ่นล่าทอดไข่
<laughs>
ทอดอะไรไฟไหมน้ำมันหมู
เพลงสมัยใดไปซื้อของกลับมาแล้ว ได้ของแล้วเราก็จะ เริ่มมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอาถั่วเหลืองลงไปต้มนะคะประมาณ20นาทีนะคะ
ถั่วใช้เวลานานเราไม่ได้แบบบางทีมันต้องมาไว้ก่อนไหมถ้าเกิดว่าบ่ได้แบบว่ามาบ่ได้อิหยังไว้จังซี่เราต้มบ่ได้ว่าสิใช้เวลาโดนจักหน่อยแม่น
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะ เอาถั่วเหลืองที่ขึ้นมานะคะแล้วก็มาผัดต่อเป็นไส้เลย
แล้วต้มเละไปหน่อยนะคะ
ต้มเละไปหน่อย
ไม่หน่อยอะเละ เละไปเลย
โอ้เป็นโจก <laughs> เอาไว้ผัดให้มันแข็งแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำตาล
อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกเพราะว่าเป็นถั่วเหลืองอยู่แล้วเนยใส่นิดนึง
ใส่น้ำตาล อ๋อเนี่ยเอามาปัด
เนี่ย ทำแบบบ้านๆไม่ใช่นะคะทุกคนไม่ได้ทำแบบจริงจังมาก
ทำแบบกินเอง
ใช่ใช่ไม่ได้ทำขายนะคะ
เปิดเตา
ใช้ไฟอ่อนๆนะ
กดลบลง มันแม่นแต่เพื่อนเทสิบ่ มาใส่เนยอยู่เลย
หืมใช่ใช่
คนมีเวลาอีก15 นาทีนะครับ
ค่ะเชฟ
เร่งเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าขั้นตอนเป็นไงเรานี่เราทำใช้สูตรแบบว่าใช้เซนส์นะคะ
ส่วน ตามใจฉัน โยกโยก
เราไม่รู้นะว่าทำยังไงให้มันแบบดีแต่ว่าคิดว่ามันจะ สำเร็จนะคะรอบนี้
เป็นการร่วมกันทำครั้งแรกนะคะแต่ว่าบางคนก็เคยทำมาแล้ว
อุ้ยแล้วมัน
เด่นอันเนี้ยที่มันกระเด็นมันร้อนมาก นี่ไม่ปุ๊ดแล้ว
เออมันต้องคนตลอดถ้าปล่อยไป
มันต้องควรอย่างเงี้ยมันจะไม่ปุ๊ด
หลังบ้านก็จะลุกๆกันปาซี่นะคะ
ไปสิ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าคลิปต่อๆไปทุกคนอยากเห็นเราทำอะไรอีกนะคะคอมเมนต์บอกเลยนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสทำอีกเราจะตกแต่งครัวใหม่ให้สวยงามอย่างแน่นอน ถ้าสิเอาพาปูมาปูแบบสวยๆอย่างคือการเข้ากันของคนของในครัว
รกมากนะคะ
อย่าแพนไปทางพูนถวยบหลัง อุ้ย เห็นไหมมันไม่ปุดแล้วเพราะว่าเราคนมันอย่างนี้
เริ่มวันนี้ขึ้นยัง
ต้องให้มันแข็งแบบว่ามันปั่นได้อะเนาะ
ใส่น้ำตาลไหม
นั่นเห็นไหมเผลอไม่ได้หยุดไม่ได้เลย เนี่ย
<laughs> ทำเป็นเล่นไป จะรอดไหมนะคะวันนี้รอดแหละต้องรอด ลงทุนไปหลายบาทเหมือนกันนะ
อะไรบ้าง
ของข้าวยัง
390
ทำไมพวกวัตถุดิบของหวานน่ะเอาจริงก็คือแพงกว่าของคาวนะเวลาจะซื้อมาทำเองอะไรเงี้ย
เป็นคลิปของคนอื่นนี่คือแบบว่า300นี่เขาว่าถือเลย
เออ
<laughs> ของเขาก็ว่าแพงว่าเขากับราคานิสิตเนาะนักศึกษา
ต้องคนนานเหมือนกันนะเนี่ย
มึงมาสลับกัน
โอเค
หนึ่ง สองเร็วๆมึงก็มาทางนี้เร็วๆ
ไร
เร็วเร็วรีบคนรีบคน
ปิดก่อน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 
ไม่ต้องมึงพอเลยมันจะปูดมันจะปูดมึงมาเร็วๆมึงต้องทำต่อเบนมา มันจะปูด
กูใส่แขนสั้นแล้วมันแบบเดี๋ยวกูไปใส่เสื้อนี่เราต้องใส่ป้องกัน
มันจะปูด
แขนลายก่อนนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่ สัตว์ไม่ผิด
เบน มึงกลัวอะไรขนาดนั้นเบน
ผมใช้มือ มึงเดือดไม่ทันกูคนหรอกมาดิ เดือดแล้วเดือดทันแล้ว ทันแล้ว อีกแล้ว
ทุกคนก็คือว่า ไอเบนมันกลัวร้อนเนาะคือบ้านเราไม่มีถุงมือกันร้อนมันก็เลย DIY
แล้วกูจะจับยังไงก่อน
ข้างในคือทิชชู่ แล้วก็คลุมด้วยถุงดำ
สบายใจละ ไป บ้านๆนะคะ
ยัง
มือตัวเอง
ปาดให้มันเฮ้ย มันสิมัดบ่ได้ได้บ่นี่จังสิมึงสิจุ่มจังได๋ได้ห้ามมัด
ไม่กูตั้งใจให้มันไป
<laughs> โจกๆเลย เอาอีกหวานๆถ้า
อู้
เกินไปหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกถั่วมันเยอะอยู่
จริงๆแล้วมันต้องร่อนก่อนไหมร่อนยังไงร่อนยังไง
ใช่เหรอ คนละร่อน
ตอนแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราใส่ผงชาเขียวได้แล้วนะคะ ใส่แล้วมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้
ลูก
ใส่เบอร์ลนเนาะ
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย
ใส่มัน เขียวเขียว นี่เขากับเก่งนี่ล่ะ มันปั้นได้แล้วแหละ ปวดแขนว่ะ
มาถ่ายเดี๋ยวกูจะคน อุ๊ยทำไมเราเก่งขนาดนี้
ใช่ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการปั้นแปรรูปแล้วนะคะ เมื่อกี้ทำแป้ง เขาเรียกว่าแป้งห่อใช่ไหม
กูก็ตามไปเนี่ยคือกูตามไม่ทันมัน
แป้งไดฟูกุแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปั้นถั่วแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ
เละเทะนะคะแต่ว่ามือล้างแล้วนะคะมือล้างสะอาดแล้วนะ
นี่ ชิบชิบอย่างนี้ แล้วก็ เขาต้องรีดมันบ่วันนี้ ถ้าต้องรีดแป้ง อุปกรณ์ที่ใช้รีดก็คือ
เช็ดสะอาดแล้ว
เขาเช็ดสะอาดแล้วเด้อเขาก็มารีดจังซี่ว่าบ้านเขาบ่มีแนว
ที่ทำแป้งอะที่คึงแป้งอะ
อันนี้ ถ้ามันติดเราก็เอาแป้งมาโรยโรยโรยทับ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 
กูแอบเล่นลอยอยู่แล้วพวกเที่ยนี่
ตอนนี้ขนมไดฟูกุของเราก็เสร็จแล้วนะคะ กระเลง
ถ้าจับใบที่ตกลงมาได้ จะตกหลุมรักคนที่เดินอยู่ด้วยนะคะ
เราจะมาชิมให้ดูสัก
เอากินชิม
เงินทอนกับ
ทีนะคะ
ชิ้นนี้แหละ
ใบเสร็จครับ
อย่างนี้
นี่คือเอกสารตามหาวิญญาณที่หายไปนะครับ
เดี๋ยวมาตกแต่ง นี่นะคะ
แต่ว่าต้องกรอกเองนะครับ
อันนี้เป็นผ่าแล้ว
อ๋อ ว่าแต่อ๋อถ้าอย่างนั้นของรุ่นพี่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ
อืมบอก
แบบ
ตามกฎหมายนะสิแค่ฟังเฉยๆยังปวดหัวเลย
สตรอเบอรี่
และจะส่งเรื่องเมื่อไหร่ล่ะครับ สามพี่สาวสวยมากเลยเลยครับ
นี่นะคะ
เจอหรือยังครับ
ทำได้เยอะเลย แป้งก็เหลือ เนี่ย
เอ้ามึงอยู่กับกูได้ไง
ไข่มังกร
ครั้งนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไดฟูกุชาเขียวของเรา ไว้ครั้งหน้ามาทำอะไรก็ฝากติดตามรอชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย